สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแปลกนิดนึงนะคะ คือวันนี้จะรีบ unbox นะ ได้ Celine มา 2 ถุงนะคะ วันก่อนนะคะ ก็จะ unbox นะคะ เพราะว่ากำลังจะเดินทางจะได้เคลมภาษีด้วยนะคะสำหรับ 2 ถุงนี้นะคะ แล้วก็วันก่อนนะ ร้าน Celine ก็ส่งของชิ้นนี้มานะคะ เดี๋ยวมาดูกันละกันนะคะว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องแบบเร็วๆนิดนึง เพราะว่าวันนี้รีบเหมือนกันนะคะ แกะชิ้นแรกให้ดูก่อนนะคะ ได้จากร้าน Celine นะคะ พอดีช่วงนั้นเป็น ช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ พอดีคุณสามีเป็นคนจีนนะคะ ก็เลยได้มาในฐานะสะใภ้จีนนะคะ เพราะว่าเขาจะให้แต่เฉพาะลูกค้า VIP ที่เป็นแบบคนจีนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยก็ของหลุยส์วิตตองนะคะ ปกติอะเวลาจะกลับไทยใช่ไหมเราก็อยากให้หน้าเราชุ่มชื้นอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบโปะนู่นโปะนี่ที่แบบเราไม่ค่อยได้ใช้ปรากฏว่าสิวขึ้นค่ะ ไม่เคยเป็นสิวนะตามหน้าผากอะเป็นสิวผดขึ้นเฉยเลย จากมาส <laughs> บทเรียนนี้บอกว่าเวลาจะเดินทางอย่าใช้อะไรที่เราไม่เคยใช้นะ <laughs> โอเค มาดูละกันอะไรมั่งแต่มันจะมีของอันนึงเป็นกิฟต์นะ จะไม่ขอแกะนะคะ เดี๋ยวมาดูทีละอย่างละกันนะคะ มาดูไหนๆก็ถือกล่องนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ มาดูกัน แต่แตนอันนี้คืออะไรนะคะ อ้าวจะแกะยังไงนี่ทำไมมันแน่นอย่างนี้ แน่นเกินค่ะ โอเค แกะอย่างนี้แล้วกันนะคะ มาดูกัน ปกติมันดึงออกได้นะ แต่แตน อ๋อ อันนี้เป็นกิฟต์นะคะ กล่องนี้เป็นกิฟต์นะคะ ขออนุญาตไม่แกะละกันนะคะ เก็บแยกไว้ก่อนนะคะ คิดว่า2อันนี้เป็นของที่ซื้อเองนะคะ เป็น accessory จาก Celine ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบ costume jewelry นะ ส่วนใหญ่ชอบ fine jewelry นะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าของบางอย่างอะถ้ามันเป็น fine jewelry มันจะแพงเวอร์เกินใช่ไหมแล้วเราก็มีแบบ fine jewelry ที่เราใส่บ่อยๆอยู่แล้วอย่างเงี้ย อย่างของ BCA ของ Louis Vuitton ของ Paspaley อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะได้พวกน้องที่เป็น costume jewelry มาเสริมในคอลเลกชันนิดหนึ่งนะคะ คิดว่านะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ มาแกะกันอันแรกนะคะ แกะโอเคแต่ อุ้ย เดาได้ไหมอุ้ยเขาให้มาแบบ2แบบเลยอะ เอ้าแล้วของอยู่ไหนล่ะเนี่ย <laughs> เปิดออกมามีตั้งถุงแบบนี้กับถุงแบบนี้ แต่หาของไม่เจอน่าจะอยู่ในนี้นะคะ มาดูกัน อุ้ยน่าจะอยู่ในนี้นะ คือมันเล็กอะ จน นี่อยากให้เห็นมากเลยเขาใส่มาอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยเขาห่อมาอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ย คือ เป็นอะไรที่ไม่ได้คิดว่าอยากจะซื้อแต่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความตุ้งติ่งที่น่ารักนะคะ ความจริงอยากได้ต่างหูที่น้องลิซ่าใส่บ่อยๆอะค่ะ แต่ว่าอันนั้นอะมันเหมือนตรงแป้นเขายังไงก็ไม่ทราบค่ะ มันดันตัวแป้นอะเข้าไปในก้านไม่ได้นะคะ อันนี้มันจะแบบ dainty dainty มากเลยนะ คือช่วงนี้หน้าเป็นกระ ไม่ค่อยอยากให้ซูม เห็นไหมเขาจะมีความแบบไม่ให้อยากให้เห็นค่ะ เขาจะมีความแบบอย่างเงี้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วเป็น Triomphe อะค่ะน่ารักมากเลยนะคะเดี๋ยวจะ insert รูปที่ไปลองในร้านให้ดูนะมันจะชัดกว่านะคะก็สองข้างเลยนะคะมาดูกันนะคือเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นแบบต่างหูธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะหยุดหน่อยน้องน้องน้องหยุดหน่อยน้องหยุดยัง เห็นไหมเขาจะมีความแบบว่า dainty แบบว่าเป็นน้องแบบ Triomphe นะแต่แบบเป็นตุ้งติ้งตุ้งติ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามีความน่ารักนะซึ่งในส่วนของ fine jewelry ไม่แน่ใจเขามีแบบนี้หรือเปล่าอะแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่ต่างหูที่มันเป็นตุ้งติ้งเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันดูน่ารักเพราะในความแบบ Triomphe <laughs> คือเวลาเรารักอะไรมันก็จะน่ารักไปหมดใช่ไหมอ่ะดึงใส่ได้ไหมเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีความแบบน่ารัก dainty น่ารักดีนะคะอันนี้ชิ้นแรกไปแล้วนะคะ ชิ้นที่สองมาดูกัน เฮ้ยทำไมเขามัดแน่นจังเลยวันนี้แกะไม่ออกสักอย่างเลย อ่ะออกละ ตินอันนี้ก็เป็น accessory อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่แกะ ที่สอยมามาดูกันอุ้ย อันนี้เหมือนกัน เล็งมานานแต่ไม่เคยมีโอกาสซื้ออ๋อเข้ามาเป็นแบบนี้นะ เอาแกะมาดูแล้วกันเห็นไหม Celine อะเวลาแพ็คของมามันดูไม่ค่อยหรูอันนี้พูดจริงเทียบกับแบรนด์อย่างอื่นหลุยส์วิตตอง Dior Chanel อันนี้นะคะเป็นสร้อยคอนะคะเป็นตัวหนังสือนะคะตัวนี้คือตัว S นะคะคือเห็นมานานนั่นแหละแล้วก็เห็นเขาแบบว่ามีมานานมากแล้วนะแต่ส่วนตัวเราไม่ได้แบบว่าอยากอินเพราะเป็นคนไม่ค่อยใส่สร้อยคอเท่าไหร่อะค่ะ ข้างหลังเขาจะเป็นโล่งๆแบบนี้นะคะแล้วก็มี Celine Paris นะคะแล้วก็ข้างหน้าเขาก็จะเป็นอย่างเนี้ยเลือกตัว S นะคะแบบนี้นะคะ คือตัวเองนะเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยใส่สร้อยนะ ที่ผ่านมาคือมีตัวเนี้ยน้องยี่ห้ออะไรนะ โชเมนะคะคือชอบโชเมเคยเล่าให้ฟังเรื่อง แหวนโชเมเอาบังเอิญวันนี้ไม่ได้ใส่แหวนโชเมนะคะใส่แหวนของบูการี แต่เนี่ยคิดว่าอยากจะใส่แบบซ้อนกันอะ ติดกันอันนึงสูงอันนึงต่ำอะไรเงี้ยค่ะอาจจะ ใส่เงี้ยน่ารักดี นะคะจะใส่เงี้ยที่ใส่คู่ใส่เดี่ยวอะไรเงี้ยค่ะคือคิดว่าอาจจะใส่แบบว่าวันไหนเราอยากจะแต่งตัวลุคแบบดู casual นิดนึงหรือไม่อาจจะซ้อนกับน้องโชเมอะไรเงี้ยแต่ให้โชเมแบบว่า สูงขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองของโชเมเนี่ยเขาเป็น fine jewelry ข้อดีของ fine jewelry คือ fine jewelry เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกลัวเรื่องของโดนน้ำโดนอะไรเลยคือใส่ติดตัวกัน24 ชั่วโมงเลยนะคะคือแต่ก่อนเนี่ยตัวเองมี cross ก็คือเป็นไม้กางเขนคือได้มาจากตอนไปเที่ยวอิสราเอลนะคะ Holy Land แต่ว่า เส้นเขาขาดค่ะก็เลยยังไม่ได้แบบว่าซ่อมใส่อะไรเงี้ยมองหลายแบรนด์มากแต่ว่ามาลงเอยที่ชอเมเพราะชอบความแบบเป็นน้อง bee อะวิงวิงเป็นน้องรังผึ้งอะมันวิงอะ วิงโดยแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากเขาวิงนะคะเนี่ยเห็นไหม คือถ้าเราอยากจะลองใส่แบบว่าซ้อนกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะออกมาแนวประมาณอันนี้คือแบบเราใส่เงี้ยมันก็จะประมาณเนี้ย คือส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่สร้อยติดคอสร้อยคออะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบนะคะแต่ก็คิดว่าเอ้ยถ้าเรามี2แบบเนี้ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่สามารถเปลี่ยนลุคตัวเองได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นตัว S ด้วยนะคะก็นี่เป็นของชิ้นที่2นะของเซตนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นของตัวเองอีกนะคะถ้าใครดูใน vlog อ่ะก็จะเห็นนะว่า ไปลองอะไรมามั่งแล้วน่าจะเดาได้จากกล่องว่าเป็นอะไรนะคะมาดูกัน ในชิ้นที่ละชิ้นที่3นะ เป็นแว่นของ Celine นะคะแว่นของ Celine เวลาเข้ามาเขาก็จะมี ตัวเช็ดแว่นนะคะ มีสมุด booklet อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นซองแล้วบางทีก็แล้วแต่รุ่นนะบางรุ่นจะได้ซองแบบนี้บางรุ่นจะเป็นซองแบบบีบๆนะคะบางรุ่นจะเป็นซองที่สะพายได้นะคะก็มีมาทุกรุ่นนะทุกแบบอะไรเงี้ย เห็นไหม Celine เขาแพ็คมามันไม่ค่อยสวยอะมันดูแบบเห็นไหม คือถ้าถามตัวเองนะ luxury มันไม่ควรจะมาแบบ กับพลาสติกอะ <laughs> อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะคะ อาจจะเป็นที่ว่าเขาอยากให้รู้เป็นของใหม่อะไรเงี้ยคืออันเนี้ยนะอยากได้เพราะว่าน้อง Triomphe เลยนะคะตรงส่วนด้านข้างแบบเนี้ยอยากได้เพราะน้อง Triomphe นะคะคือมันจะมีรุ่นหนึ่งของ Celine นะคะแว่นตาที่มันจะเป็นเหมือนวงรีอะค่ะ รุ่นนั้นอะฮิตมากนะไม่ว่าจะเป็นแบบขาสีดำอย่างนี้ขาที่มันเป็น โลหะอะไรเงี้ยแต่ตัวเองไปลองแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยเข้ากับหน้าตัวเองรู้สึกมันทำให้หน้าเราดูแบบไม่รู้อะมันไม่เข้ากับหน้าตัวเองอะส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบแว่นตาประมาณแบบ aviator อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอยากได้แบบเนี้ยเพราะว่ามันมีตัว Triomphe ตรงนี้นะคะก็มาลงเอยที่ แบบนี้นะส่วนตัวเลยคิดว่าเหมาะกับตัวเองมากกว่าที่มันเป็นแบบ ลีลีอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยได้มานะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะเห็นไหมมันจะสวยมันจะเก๋ตรงด้านข้างนี่แหละนะเวลาเราใส่ขึ้นผมเราเนี้ยมันก็จะเห็นความเป็น Triomphe นะคะ อันนี้คือเหตุผลเดียวเลยที่ได้น้อง แว่นตากันแดดอันนี้นะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบใส่แว่นตากันแดดมากอย่างที่บอกมีแบบเยอะมากนะคะ Aviator เยอะมาก ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างสำหรับรุ่นนี้นะคะของ Celine นะคะ happy นะกับของชิ้นนี้นะคะ ชิ้นถัดไป อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในของไร้สาระนะคะแต่ว่าอยากได้ เห็นก็รู้นะว่ามันเป็นกลุ่มเกี่ยวกับพวกของแบบน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะของ Celine นะคะ อันนี้เป็นใหม่ล่าสุดเลย แกะให้ดู อันนี้ไร้สาระ มี3ชิ้น180เหรียญ <laughs> แต่ หอมมากเลยอ่ะเป็นน้องสบู่ Celine นะคะ เขาบอกว่าเลือกได้3อันใน1แพ็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยดมมาทุกอย่างนะชอบ2อันก็คือ Parade นะคะกับ La Panu เขาจะมี Reptile ซึ่งเป็นกลิ่นที่เกลียดมากนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงถ้าจำไม่ผิดเป็น California something The California อะไร something นะคะอันนั้นก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะก็มาลงเอยที่ Parade กับน้อง La Panu นะคะได้ Parade มา2อันนะคะ ให้ดูความแบบ น่ารักคือหอมนะคือหอมอะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไม่ใช้สบู่ก้อนใช้สบู่เหลว แต่ว่า อยากได้ <laughs> ดูความน่ารัก <laughs> มันน่ารักมากเลยนะจะบอกง่าย เอ้ย เห็นไหมเขามาแบบดูหรูไหมดูแบบสมกับเป็นของหรูๆไหม packaging กินขาดแล้วว่าชนะเลิศโอ้โหเปิดมามีแพ็คแบบนี้อีกอ่ะดูสิแบบโอ้โหแบบ อ้าวหอมมากเลย <laughs> เห็นไหม packaging เนี่ยมีผลในการซื้อของนะคะมันไม่อยากนั่นเลยอะน้องเอ้ยน้องน่ารักไหมอะ อ๋อพาเรทนะคะเป็นกลิ่นที่คิดว่า90กว่าคนซื้อไม่ใช่เขาเรียกอะไร100คนซื้อ90กว่าคนน่าจะบอกว่าหอมนะคะ สำหรับพาเรทโอ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะแล้วอีกข้างนึงมีคำว่าเซลีนอ่ะมี Celine ปารีสแล้วก็มีพาเรทอยู่ข้างบนนะคะเห็นไหมโอเคไร้สาระ แต่หอม <laughs> ความจริงจะพูดจริงนะว่ามันก็เหมาะกับแบบเป็นของขวัญคนอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะ คือถ้าเพื่อนเราอินเซลีนเงี้ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไอของพวกนี้นะวางในตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ทำแบบให้เสื้อผ้าหอมได้นะคะวางมาในห้องน้ำเก๋ๆก็สวยค่ะเวลามีแขกมาดูหรูดูผู้ดีนะคะ ก้อนละ60เหรียญนะคะ เท่าไหร่อ่ะ 1,200 ไหม 1,200 1,300 อะไรอย่างเงี้ยนะคะจัดไปนะ <laughs> ของมันต้องมีสำหรับคนรักเซลีนคนรักน้องลิซ่านะคะต้องมีนะคะ เนี่ยนะ3อันกิฟเก๋มีความสุขนะคะ <laughs> มาดูอันสุดท้ายนะ อันสุดท้ายเนี่ยนะ <sighs> คือตอนนั้นก็ไม่ซื้อเนาะ ราคากระฉูดไปแล้วก็ถึงมาซื้อเนาะคือถ้าจริงๆนะถ้าไม่เดินทางอ่ะไม่ได้เคลม tax เนี่ยจะไม่ซื้อนะมันแพง <laughs> แต่ก็คิดว่าไหนๆก็จะได้เคลม tax ละกันคิดอย่างนี้นะคะก็ได้คืนเยอะอยู่นะก็เลยโอเคตัดสินใจซื้อละกันสำหรับชิ้นนี้นะ คือตอนแรกก็คิดระหว่างชิ้นนี้กับอีกชิ้นหนึ่งแต่ก็ได้อีกชิ้นหนึ่งมาแทนชิ้นนี้อะไรเงี้ยมันก็มีความอะไรอย่างเงี้ยแปลกๆนิดนึงนะกับเซลีนนะคะ แกะแกะแกะอ่ะแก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 ะ กล่องเหมือนกล่องรองเท้าเลยอ่ะสงสัยเขาหากล่องให้ไม่เจอ <laughs> มันน่าจะมาเป็นลักษณะกล่องแบบสี่เหลี่ยมหน่อยๆอะไรเงี้ยมาดูกันนะคะ โอ้โหแบบ คือต้องห่อมาดีๆอ่ะสมราคาของหน่อยนะสำหรับชิ้นนี้นะมันแพงอ่ะคือเคยพูดนะว่าราคาขนาดเนี้ยกระเป๋าไม่ซื้อแน่ๆเลยอ่ะเซลีน เห็นไหมซื้อไปแล้วอ่ะซื้ออีกแล้วอ่ะ <laughs> แต่อย่างที่บอกค่ะถ้าไม่ได้ภาษีคืนนะใบเนี้ยจะไม่ซื้อ ถ้าไม่รักเซลีนจริงๆไม่รักน้องลิซ่าจริงๆจะไม่ซื้อ <laughs> จริงๆพูดงี้จริงๆแต่ก็คิดว่าโอเคไหนๆก็ไหนๆละ ได้เคลม tax ด้วยนะซื้อละกันนะคะมาดูกัน เฮ้ยอันนี้เดียวอ่ะ <laughs> อายอ่ะบอกว่าจะไม่ซื้อซื้ออ่ะแน่นแน่นแน่นโอ้ เป็นน้อง Triomphe นะคะ เป็นลักษณะ canvas นะคะ ผสมกับหนังเป็น trim เหมือนที่บอกทุกคลิป Celine packaging เวลาแกะกล่องไม่สวยหรูดูดีไม่ luxu เลยนะคะ ห่อมาอย่างเงี้ย แต่ก็เข้าใจว่าเขาอยากจะให้มันแบบว่าดูเหมือนใหม่เอี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแกะออกมาเลยแล้วกันมันจะดูดีกว่านี้ค่ะ นะ อันนี้แกะยากอีกอะดูสิผู้ห่อแบบว่าแล้วมันจะห่อจะแกะไงอะถ้าไม่มีอะไรมาตัดตรงส่วนเนี้ย มันตัดยากนะ มันแกะยากอะจริงๆเราไม่ชอบเลยว่าแกะออกมาอย่างเงี้ยมันเหมือนซื้อของถูกอะ บ่นอีกละ บ่นบ่นบ่นขี้บ่น มาดูกันเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนเวลาเราแกะมันไม่สนุกอะมันต้องมาแกะของอย่างเงี้ย แบบ Dior Louis Vuitton Chanel เวลาเขาแกะแล้วมันดูแบบสวยหรูดูดีเลยอะค่ะ อันนี้แบบอะไรเนี่ยดึงไม่ออกอีก <laughs> มันติดสติกเกอร์อะไรเยอะแยะมากมาย โอ้สกอตเทปโอเค เอางี้แล้วกันนะ ถือว่าเห็นแล้วนะว่าแกะกล่องน้องออกมานะคะ ยังไงในอนาคตนะจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะ ระหว่างน้อง Triomphe นะคะ ที่เป็นหนังสีดำนะคะ กับน้อง เอ้าทำไมแกะไม่ออก พลาสติกเขายังซีลอยู่เลยอะค่ะ อ่ะ เห็นไหมทุกอย่างเขาซีลทุกจุดค่ะ คือถามว่า แตกต่างกับน้องสีดำไหม ต่าง <laughs> ต่างค่ะ ต่างที่สไตล์อยู่ที่ความชอบเลยส่วนตัวนะ คิดว่าตอนแรกเลยอะที่ก่อนจะซื้อน้องสีดำอะคิดว่าน้องอันเนี้ยสวยกว่าสีดำแต่ว่ารู้สึกว่า material เนี่ย น้องสีดำมันดูแพงกว่า ก็เลยตัดสินใจซื้อน้องสีดำนะคะ แต่ว่าน้องใบเนี้ยมันก็ยังมีความอยากได้อะไรเงี้ย แล้วราคารุ่นเนี้ยปรับขึ้นเท่าราคาหนังเลย ทำไมฉันไม่ซื้อรุ่นนี้ก่อน <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าไม่เดินทางนะ ไม่ได้ claim tax จะไม่ซื้อนะ รู้สึกว่า Celine พอมันสัก 5,000 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ 5,500 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์เนี่ยแพงไปสำหรับแบรนด์ของเขาเองนะ ถึงจะรักน้องลิซ่ารัก Celine ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่า Celine เนี่ยแพงไปสำหรับราคานี้นะคะ ใบนี้ประมาณ 130,000 ไทยบาทค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันนะ ว่าน้องลิซ่าจะเป็น global brand ambassador ต่อให้ Celine หรือเปล่านะคะ เพราะเรื่องข่าวของ Blackpink กับต้นสังกัดเองก็ยังสรุปไม่ได้นะคะ ก็หวังว่าน้องลิซ่าจะอยู่กับ Celine ไปเรื่อยๆนะคะณขณะนี้ไม่งั้นนะ Celine ยอดตกแน่ๆนะคะ ไม่มีน้องลิซ่าเนี่ย Celine ยอดตกแน่ๆนะคะ และนั่นนะคะก็เป็นการแกะกล่องนะ เดี๋ยวในอนาคตนะจะมารีวิวให้ดูระหว่างใบนี้นะคะ กับน้อง Triomphe ที่เป็นหนังสีดำนะคะ แล้วจะมาแชร์ให้ฟังละกันว่าถ้าซื้อได้ใบหนึ่งเนี่ยจะซื้อใบไหนดีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ โอเคก็เยอะวันนี้เยอะนะ คลิปนี้นะคะ ก็แกะก่อนเดินทางเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะแพ็คแพ็คนะ อันไหนจะไป claim tax นะก็จะขนไปนะคะ สิ่งที่จะไม่ claim tax ก็คือสบู่นะคะ เพราะสบู่เนี่ยทิ้งไว้ที่นี่นะคะ สบู่นะคะ หอม น้ำหอมนะได้ทุกทีแหละเวลาไปซื้อของเซลีนนะน้ำหอมเซลีนเต็มบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปไทยนะ จะทำคอนเทนต์ละกันรีวิวโรงแรม รีวิวการเดินทาง Business Class Trip นะคะ ยังไงรอดูแล้วกันนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ไม่มีเวลาตัดต่อคลิปเลยอะคลิปดองตั้งแต่ February ปีนี้ที่ไปไทยครั้งที่แล้วยังตัดต่อไม่เสร็จเลยอะทริปใหม่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะพยายามตัดต่อนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ